สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอยู่ในรายการ
เงียบหน่อยเบาๆ เบาๆ
เชิญชวนชิมกันนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ที่ร้าน
<laughs> ร้านอะไรคะ
เหนื่อยกับการกินจะพูดไม่ออกอ่ะ
<laughs>
บอกให้
เหนื่อยกับการกินจะพูดไม่ออก
โคโคเลยนะ
Coco Ichibanya
เออ โอ้ ดูกับการกิน
อิ่ม
ไหนขอดูจานหน่อยค่ะ
เหนื่อยมาก ดูจานค่ะ
โอ้หนูสั่งเมนูอะไรคะ
ยังเหลือบานเบอร์เลยค่ะ สั่งเลยเนย หมูชุบแป้งทอด ชุบเกล็ดขนมปังผู้ผิด
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยแต่กินไม่หมดค่ะ
อืม ทุกทีหนูสั่งเป็นชุดเด็กนี่
ใช่แต่ครั้งล่าสุดมันกินไม่อิ่มไง ต้องไปแย่งคนอื่นกิน
อ๋อ
คราวนี้เอาค่ะ จัดหนักค่ะ
<laughs> ต้องไปแย่ง
พี่เขาถามว่า
จานหนัก อ่าฮะ
เอาข้าวเยอะไหมคะ หนูจะบอกเอาข้าวแบบเอาประมาณไหนแบบเอาลดลงหรือเปล่า
อืม
หนูบอกว่า หนูจะพูดแม่แย่งพูดค่ะแม่ว่าไม่ต้องค่ะ
จัดเต็มค่ะ
จัดเต็มมากินยังไม่หมดเลยค่ะ
อืม
อิ่มอ่ะ ข้าวเหลือไว้ไม่เป็นไร
อันนี้ก็จะมีสั่งน้ำซุปมาด้วย
สั่งเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่เหมาะอ่ะ
อืม
จริงๆสั่งเยอะมาแบ่งกันได้นะ
ใช่
แบ่งกันทั่วทุกคน
ความอร่อยเป็นไงบ้าง
ความอร่อยให้เต็มค่ะ แต่ว่าความเยอะมันเยอะมากขอ100ให้ 100เลยค่ะ
อืม จานนี้หมดไหมครับเนี่ย เกือบแล้ว
เกือบ
สั่งอะไรครับคอกโคไดเหรอครับ
โคโลเกะ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
โคได้
นั่งครับไม่นอนครับชื่ออะไรครับ
โคได้โคได้
โคโลเกะอะไรนะ
คอกโคไดหรืออะไรนะ
โคโลเกะแซลมอน
โคโรเกะทำมาจากอะไร
ขนมหวานเหมือนที่กินเหมือนจะเป็นแซลมอนกับมันบดมั้งครับ
แซลมอนกับมันบด
เหมือนเขาบอกจะมีกุ้งด้วยนะ
ไหนขอดูนี่เป็นยังไงบ้าง อ๋อนี่คือหน้าโคโรเกะแล้วเนี่ยกำลังรับประทาน
เบาๆ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จดูของหนูใกล้เสร็จมากเลยค่ะ
อาหารเต็มปากค่ะเคี้ยวให้หมดก่อน
ถ้าเกิดว่าเด็กๆมาแนะนำชุดเด็กดีกว่ามั้ง
มาสุดเด็กไม่อิ่มเหรอ
อ้าวมันแล้วแต่ค่ะลูก
สุดเสกไม่อิ่มเนาะอ้วน
แล้วแต่คน แต่ป้ากินหมดคนเดียว
เพราะว่า ถ้าไม่เอาชุดเด็กนี่กินแบบผู้ใหญ่นี่มันจะไม่ไหวจะเหลือแบบหนูใช่ไหมคะ
หรือแบบเอารสข้าวดีไหมคะ เหนื่อย
กินไม่หมดอ่ะ
แต่ความอร่อยเป็นไงบ้าง
มันอร่อยให้10ค่ะ
อืม
แต่
แต่
ความเยอะเกินไปให้ เยอะเกินไปนี่ให้100เลยค่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ
ไม่แต่ถ้าลดข้าวเราได้ลด10 บาทเหรอคะ
แล้วเท่าไหร่นั้น10
หรือเปล่า
บาท20 บาท
เหรออ๋อ
แต่แม่เก๋บอกว่า
ตรงนี้ใกล้หมดแล้วนี่ครับ
อีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังอิ่ม นึกว่าทีมหิว
เราต้องเรียนแบบแมสโตนี่นะครับ แมสโตนี่ขนมหวานมาแล้วครับ
ขนมหวานคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น
ขนมหวานมันหน้าตาเป็นอย่างนี้
ดูหน้าตา
ขนมหวานขนมหวานหน้าตาเป็นอย่างนี้
ซอสหมดเรียบร้อย ชอบซอส
อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
กินซอสเปล่ายังได้เลยนะเนี่ยหนูชอบซอสมาก
ทีม
สำหรับวันนี้นะคะ หนูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พร้อมกับโชว์การกินคำโตให้ดูนะคะ
เฮ้ย
โอ้โหหมดครับ
<laughs> ปิดปาก
<laughs>